สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเจ้า Honda Wave 110i รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2021 ที่ได้พรีเซนเตอร์นักแสดงชื่อดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเบลล่าราณีแคมเปญเพื่อถ่ายทอดคาแรคเตอร์รถครอบครัวอันดับหนึ่งภายใต้แนวคิด เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง ตัวรถจะมีรูปลักษณ์ดีไซน์เป็นอย่างไร มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างจากรุ่นเดิม มีสีอะไรบ้าง ราคาแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ไฟหน้าครับ เป็นแบบ LED สีขาวส่องสว่างอย่างชัดเจน มาพร้อมไฟหรี่แบบ LED เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ ด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวดีไซน์โฉบเฉี่ยว มองเห็นได้อย่างชัดเจน ไฟท้ายดีไซน์ได้เข้ากับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นั้นดีไซน์ใหม่เช่นกันครับ บอกรายละเอียดอย่างชัดเจน อ่านค่าง่าย อย่างความเร็วรถ ไฟตำแหน่งเกียร์ว่าง ไฟ Engine ไฟสูง และไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านบนครับ ที่สำคัญยังมีหน้าจอดิจิตอล LCD บอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะทาง และไฟตำแหน่งเกียร์ตั้งแต่ 1 ถึง 4 ด้วย และรุ่นใหม่นี้เนื่องจากมาตรวัดระยะทางเป็นแบบดิจิตอลแล้ว จะไม่มีสายไมล์เข้าไปที่ล้อหน้าฝั่งซ้ายแล้วครับ จะใช้เซ็นเซอร์วัดที่เครื่องยนต์เลย สำหรับช่องเสียบกุญแจจะเป็นแบบ shutter key ตามสไตล์ Honda สามารถเปิดปิดช่องเสียบได้ แต่รุ่นเริ่มต้นจะไม่สามารถล็อกช่องเสียบได้ครับ เบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวยาวเล่นระดับ ระหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย นั่งสบายสไตล์รถใช้งานครับ มาพร้อมที่จับกันตกด้านท้าย ความสูงเบาะ 755 มิลลิเมตร พื้นที่เก็บของใต้เบาะ U-Box มีขนาดใหญ่ขึ้น 35% โดยมีความจุถึง 10 ลิตรกันเลยทีเดียว ใส่ของได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับ เพราะย้ายแบตเตอรี่ไปไว้ด้านหน้าแล้ว รวมถึงถังน้ำมันนั้นจุได้เยอะขึ้นอยู่ที่ 5 ลิตรเลย เฟรมตัวรถแบบใหม่น้ำหนักเบาขึ้นควบคุมได้ง่ายครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก รับแรงสะเทือนเป็นอย่างดีครับ ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรก 1 ลูกสูบ และจะมีรุ่นที่เป็นดรัมเบรกด้วยนะครับ สำหรับวงล้อนั้นจะมีทั้งรุ่นที่เป็นล้อแม็กและรุ่นล้อซี่ลวดครับ ยางด้านหน้าให้มาขนาด 70/90 ขอบ 17 เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบสปริงคู่ซ้ายขวาทำงานร่วมกับสวิงอาร์ม ระบบเบรกด้านหลังแบบดรัมเบรกครับ ขนาดยางด้านหลังอยู่ที่ 80/90 ขอบ 17 เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ โดยที่เครื่องยนต์นั้นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้เลย คือเครื่องยนต์มีการปรับปรุงใหม่ครับ ในชื่อ Honda Smart Engine ใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยว 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM-FI ที่ปรับองศาการฉีดน้ำมันเข้าห้องเผาไหม้โดยตรง คลัตช์เปียกแบบหลายแผ่นซ้อนกัน ส่งกำลังผ่านเกียร์ 4 สปีดแบบวน และที่สำคัญมีการลดขนาดลูกสูบลงเหลือเพียง 47 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่จะไปเพิ่มระยะชักแทนครับ โดยระยะชักอยู่ที่ 63.1 มิลลิเมตร ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 109.5 ซีซี ได้อัตราส่วนกำลังอัดที่ 10 ต่อ 1 เพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน ระบายความร้อนดีขึ้น ส่งผลทำให้รุ่นนี้มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ทดสอบภายใต้มาตรฐานยูโร 3 และผ่านการรับรองมาตรฐานไอเสียระดับ 7 จากสถาบันยานยนต์ รองรับการเติมน้ำมันเบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 และ E20 ครับ เครื่องใหม่นี้ใช้น้ำมันเครื่อง 0.85 ลิตรนะครับ เยอะกว่ารุ่นเดิมนิดหน่อย น้ำหนักรถโดยประมาณอยู่ที่ 100 กิโลกรัมครับ ทางด้านราคาค่าตัวและสีสันนั้นมีดังนี้ครับ รุ่นล้อซี่ลวดดรัมเบรกหน้ามี 2 สีคือสีดำและสีแดง ราคา 36,900 บาท รุ่นล้อซี่ลวดดิสเบรกหน้ามี 4 สีคือ สีแดงเทา น้ำเงินเทา ดำเทา และสีเทาครับ ราคา 40,600 บาท รุ่นล้อซี่ลวดดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือ สีสันเหมือนกับรุ่นสตาร์ทเท้าที่ผ่านมาครับ แต่ราคาเพิ่มเป็น 43,500 บาท รุ่นล้อแม็กดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือมี 3 สีครับ สีแดง สีน้ำเงินฟ้า และสีดำเทา ราคา 45,500 บาท ราคานี้เป็นราคาแนะนำช่วงเปิดตัวนะครับ ราคาจำหน่ายจริงตามดีลเลอร์ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ อาจจะขึ้นลงแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละที่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Wave 110i รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2021 ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ